สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันกับเกมมือถือนะครับ ในสโตร์ไทยนะ ตอนนี้เปิดเป็นช่วงทดลอง Close Beta นะ เป็นเกมแนว Action RPG นะครับ ธีมประมาณว่าตะลุยดันเจี้ยนนะ กับเกม Greed Game นะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า ตัวเกมมันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวเกมจะมีเสียงภาคภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีคำอธิบายภาษาไทยนะครับ เริ่มมาเนี่ยเราก็ต้อง create ตัวละครเราก่อนนะ ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ระบบมันจะให้เริ่มการจับคู่นะครับเดี๋ยวดูการบังคับนิดนึงนะ เข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะการบังคับเกมนะครับ ภาพอาจจะยังมีกระตุกหรืออะไรบ้างนะ นี่มีกล่องด้วย เปิดกล่อง เอ้ยเดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงอะไร เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย สับสับสับ เป็น skeleton ว่ะ มันก็จะเป็น monster ประมาณนี้นะครับ เดินเข้ามาแบบใส่เราเนอะ มันคือไอ้เจ้าผู้คุ้มกันซอมบี้นะ ในตัวมันนี่มีโล่ใช่ไหม โอเค ข้างบนมีทางขึ้นไป ลักษณะมันจะเป็น dungeon ให้เราสำรวจแบบนี้นะครับ ตรงนี้นี่เข้าไม่ได้เพราะว่าติดลูกกรงเนอะ โอ้ เจอหีบอีกแล้ว โอเค ว่าแต่เราต้องไปทางไหนเนี่ย เรายังไม่เจอทางไปเลย มียาตกอยู่ มีอีกเหรอ ไม่มี กระแสวิญญาณเริ่มปกคลุม 0.010 วิอะไรเนี่ย เดี๋ยว แล้วนี่คืออะไร ไม่ได้ ต้องปีนเข้าไป เข้ามาแล้ว ตรงนี้มียารักษาอีกแล้ว เจอทางตันอีกแล้วอ่ะ ลักษณะมันจะเป็น ดันเจี้ยนลึกลับนิดนึงนะครับ อาจจะ มองยากนิดนึงนะ กลับมาที่เดิม ตรงนี้หรือเปล่าทางไปของเรา ไม่มี โอ้ตรงนี้ ลูกกรงมันเปิดแล้วอะตอนแรกไม่เปิด อ่ะไปสำรวจกันต่อโอ้มีเพชรเพิดด้วย ไอจะตายเพราะว่า มัวแต่ห่วงเก็บของเนี่ยแทนที่จะหันไปดูด้านข้างก่อนนะว่ามีนั่นไง มีศัตรูหรือเปล่านะ สับเข้าไป โอ้แล้วกดย่อทำไมเนี่ย นึกว่ากลิ้งนะเนี่ย เรียบร้อยนะครับ ข้างบนทางขวาเนี่ย มันจะมีแมปบอกเราด้วยนะ โอ้เจอตัวอะไรไม่รู้ ถือดาบแล้วก็มีศพอยู่ ไอตัวนี้ถ้าจะโหด ไหนลองดิ ตีแล้วถอยด้วย ยกโล่ไว้ อ๋อยกโล่ไม่ได้ มันมีเวลา เรียบร้อยนะครับจัดการได้ มันคืออัศวินผี โอ้มีชุดเกราะด้วย โอ้ ของที่เราได้มาเนี่ยถ้าเกิดมันดีกว่าที่มีอยู่มันจะเหมือนมันจะส่งให้เราอัตโนมัตินะครับ เจ้าหมอนี่เป็นใคร <laughs> เจ้าหมอนี่เป็นใคร ศพใครเนี่ย TTV Stone ว่าตอนนี้เราใส่หมวกเขาควายแล้ว เปิดสมบัติไปเรื่อยๆ โอ้มีดาบอันใหม่ ดาบอันใหม่เป็นดาบใหญ่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วทำไม นี่ <laughs> ว่าดาบหายไปไหนไอ้ดาบใหญ่ ไม่มีการครับรุ่นนี้ มีแต่สับ โอเคได้เสื้อมาใหม่โอ้รู้สึกว่า จะดีกว่าของเดิมหรือเปล่า ได้ยินเสียงอะไรมาอีกแล้ว คือมันจะมีศัตรูอยู่ตลอดนะในดันเจียนพวกนี้นะครับ เราก็ต้องเดินลุยไปเรื่อยๆ ผมจะบอกเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อน เหมือนพื้นที่มันจะ แคบไปเรื่อยๆนะ เอ๊ะนี่อะไรอ๋อหีบ เก็บเพชรได้อีกแล้ว เขาบอกให้เราค้นหา ไพมอนอะไรนั่นใช่ไหม แต่ยังหาไม่เจอเลยอ่ะอ้าวนี่เปิดอะไรไม่รู้แล้วล่ะ อันนึง <laughs> อ๋อนี่ไง วาร์ป เรียบร้อย โอ้ผ่านดันเจียนได้แล้วนะครับ ได้ของมาเพียบเลย อ่ะตรงนี้เป็นคลังของเรานะครับ เก็บมาให้หมด แล้วก็ สามารถกดขายได้นะ อ่ะคลังเราอยู่ตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นกระเป๋านะครับ เนาะก็ต้องมาเลือกอุปกรณ์เนอะ ตัวละครนะครับมันจะมี อาชีพด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นว่า จะเปลี่ยนยังไงนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น พรสวรรค์แล้วก็ skill นะครับ มีระบบ quest นะเป็น quest รายวันนะครับ พวก Daily Quest นะ อ่ะเจอแล้วในส่วนของคลาสอาชีพนะครับเริ่มมาเนี่ยจะมี นักรบนะครับ แล้วก็มีตัวนักล่านะครับแล้วก็จอมเวทนะครับจะต้องปลดล็อกตอนเลเวล4ก่อนนะ จอมเวทกับพ่อมดต่างกันนะ <laughs> อันนี้เหมือนออกแนวเป็น priest หรือว่าอาโคมากกว่านะเพราะว่ามันถือสมุดแต่ก็ไม่แน่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นพ่อมดนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นอาชีพโจร อันนี้จะต้อง ลงชื่อครบ7วันถึงจะเล่นได้แสดงว่าโจรเก่ง อันนี้ถึงเลเวล6เป็นพ่อมดได้นะช่วงแรกเนี่ยเราจะเป็น นักรบนะครับ เกมนี้สามารถ เชิญเพื่อนเพื่อเข้าร่วมทีมได้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น พ่อค้านะครับที่จะขายอาวุธชุดเกราะแล้วก็พวกเสบียงนะครับ โอเค ไหนลองเข้าไปเล่นอีกสักอันหนึ่งสิ เดี๋ยวไปลองลุยอีกสักรอบหนึ่งนะครับตรงนี้เขาก็จะเป็นการจับคู่นะครับ โอ้ต้องรอการจับคู่ด้วยนะ อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับเพราะว่า มันเป็นช่วงทดสอบการเล่นนะ จำนวนคนที่เล่นอาจจะไม่เยอะเท่าเล่นเปิดจริงนะครับ มีพ่อมดด้วย อ่ะตอนนี้เราเข้ามาสู่ ดันเจี้ยนแล้วนะครับ ตรงนี้เราน่าจะเจอผู้เล่นคนอื่นด้วยนะ เฮ้ยมีตัวอะไร เรียบร้อย เจอเจ้ากระดูกนักรบดาบซอมบี้นะ โอ้ได้กางเกงใหม่มา ว่าแต่ตรงนี้มี สัญลักษณ์อะไรเหลืองๆ ถ้วยเงินเหรอ เก็บมาก่อน โอ้เจอห้องนะ เอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยโห monster 2 ตัว เจอท้าไม่ตายหน่อยดาบวนๆ <laughs> นี่เนี่ยสับคู่ตายให้หมด เราค้นมาตัวหนึ่งแล้วผู้คุ้มกันซอมบี้มันมี2ตัวตัวนี้ drop ของแต่ว่าไม่ใช่ของคลาสเรานะ แล้วห้องตรงนี้มีซอมบี้นะแต่ว่า เราเข้าไม่ได้นะเดี๋ยวนะ หันแล้วงงทางแล้วเอาใหม่ ทางนี้ คือถ้าเล่นในมือถือเนี่ยมันน่าจะเล่นได้ง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่าเล่นในไอตัว PC อยู่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรมาถือทำให้ตายดาบวนๆสับเข้าไป โอ้ตัวนี้ถึกอ่ะ เขาบอกว่าอันตรายตอนนี้มีผู้เล่นใกล้เคียงเราอยู่ ต้องระวัง แสดงว่า โอ้ยกับดักนี่หว่า <laughs> แสดงว่ามันจะมีผู้เล่นคนอื่นนะครับที่สามารถเข้ามา โจมตีเราได้ด้วยนะ แล้วของเราเนี่ยก็น่าจะ drop นะครับ โอเคตรงนี้มีกล่องไม้อีกแล้ว อยากฟื้นฟูเลือดตัวเองอ่ะอันนี้คือ นั่งฟื้นฟูเลือดก็ได้เหรอ โอเค เมื่อกี้เดินย่ำกับดักมาไม่ได้มองเลยไง เอ๊ะ กับดักมันทำงาน เดี๋ยวยังไม่ได้เก็บของจากไอ้นี่เลยนักยิงซอมบี้เนี่ย โอ้มีของเยอะอยู่ โอเค ไปกันต่อ อันที่จริงเนี่ย คนที่แบบหลงทิศในดันเจี้ยนแบบเรานี่ <laughs> ไม่เหมาะกับเกมนี้เท่าไหร่เลยนะ โอ้มันมีผู้เล่นนะที่มาเมื่อกี้รู้สึกว่า จะถูกฆ่าไปแล้วนะครับ นี่ไง อะไร TTV เนี่ย มีอะไร ไม่รู้แหละเราโด้ของให้หมด <laughs> ความสนุกของเกมก็คือการโด้ของจากคนอื่นนั่นเองนะ เจอ ตัวอะไรไม่รู้อีกแล้วนี่ ดาบหมุนวน ก็ดูแล้วสนุกดีเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องไปเล่นในมือถือนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นในโปรแกรมจำลองอย่างนี้มันจะ ลำบากนิดหนึ่งนะโอ้ตอนนี้เลือดเราลดเยอะอะ ก็น่าจะต้อง มีการนั่งพักหรือไม่ก็ดื่มยาสักนิด นะเวลาเลือดลดเยอะๆนะเลือดจะอยู่ข้างล่างนี่นะครับ อันนี้จะเป็นการรักษาเหรอ โอ้นั่งแล้วเลือดมันเด้งเร็วกว่ากินยาอีกนะเนี่ย มาเจอตัวอะไรไม่รู้อีกแล้ว สับก่อนได้เปรียบ น่าจะเป็นซอมบี้ แหมแต่เสียดายเสียง sound effect อะไรพวกนี้มันยังไม่ค่อยแบบอลังการโป้งป้างเนอะ โอ้โหตัวอะไรเฮ้ยเดี๋ยว พวกนายนี่มาจากไอ้นี่เปล่า Silent Hill วะเนี่ย หมุน คือกะว่าจะแบบหลบการโจมตีได้บ้างเดี๋ยวนี้ดูแล้ว หลบไม่ค่อยได้เลยนะเหมือนจะต้องยืนแลกอย่างเดียวคริมสันที่ถูกลืมนะครับ แหมเหมือนช่องของเราใกล้จะเต็มแล้วนะเนี่ย มาถึงตรงกลางแล้ว มีลงอยู่ข้างบนด้วยแล้วก็นั่นตัวอะไรก็ไม่รู้ นะน่าจะเป็น มอนระดับบอสนิดนึงหรือเปล่า นี่ ในเมื่อมันหันหลังอยู่เราก็ไม่ต้องรีบ <laughs> นั่งนิดนึงก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยจัดการมันนะครับ เดี๋ยวนะมันเหมือนจะมีตัวอะไรตรงนั้นอีกตัวหนึ่งด้วยเหมือนกันตัวอะไรถือหีบกำลังกินอะไรอยู่ไม่รู้ มาเข้าไป พร้อมหวด โอ้ ไปเริ่มหลบการโจมตีได้แล้ว เฮ้ย ไม่โดนนี่ดาบหมุนๆของเราโอ้ยโดนสวน โอ้ใช้วิธีเดินนี่ได้เดินตีวนๆไปได้ แต่ว่า เอ้ย ดาบหมุนๆโอ้เลือดมันเยอะ เราต้องใช้เทคนิคออกข้าง ออกข้าง ออกข้างแล้วตีข้างหลัง โอ้ยโดนด้วย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ชนะแล้ว อันนี้จะพุ่งเข้ามา การเคลื่อนไหวของนายน่ะฉันอ่านออกหมดแล้ว โอ้ยนี่แน่ ดาบหมุนๆโอ้มันถึกว่ะ ไม่ยอมตาย จังหวะนี้แหละยังอุตส่าห์โดนอีก ไอ้มันจะพุ่งแล้วมันจะพุ่งแล้ว ไม่เน่ไม่เน่เรียบร้อยนะครับ มันคือตัวผู้คุมคุกนั่นเองนะ โหถือว่า เอาเรื่องตัวเมื่อกี้เลือดเราลดไปแบบ ฮวบเลยนะต้องนั่งพักก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเดินต่อก็จะตายนะครับ เหมือนเราจะเจอโพทอนทางออกแล้วนะ นี่ไง แต่เดี๋ยวเราค่อยมาก็ได้นี่หว่า ตรงนี้มันเหมือนมี หีบอะไรไม่รู้อยู่อีก2อันนะ ด้วยความโลภ เข้ามาเอากัน เอ้ย หน้าหันเกิน ไอตัวที่มันถือหีบอยู่ตรงนั้นมันก็ รอจะเล่นเราอยู่นะ ตอนนี้ของมันเต็มว่ะ นะคงได้แค่นี้แหละ แหมน่าเสียดาย นี่ได้แหวน รองเท้าอีกหน่อยหนึ่งก็ยังดี โอเค ไปออกจากที่นี่กันดีกว่า เปิดไพรมอนนะครับมันจะเป็นไพรมอนโพทอนวาร์ปนะครับ นี่ก็ถือว่าจบ dungeon นะ ตรงนี้เราก็สามารถ เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ฟาร์มของเก็บเลเวลได้นะครับแล้วก็เอาคลาสอื่นมาลองเล่นได้อีกนะ ก็ สำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะเป็นช่วง close beta นะครับโอ้มันมีเหตุการณ์อะไรอื่นอีกด้วยนะเนี่ยอาวุธมหากาพย์ โอ้ได้อาวุธสีม่วงด้วย ดาบอัศวินกับธนู recurve นะครับ แล้วก็อันนี้ คลาสโลกเหรอ โอ้ เจ๋งเจ๋งนี่ตรงนี้เราสามารถ up skill แล้วก็ อัพพรสวรรค์เพิ่มได้ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ละกันนะครับหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนละครับสวัสดีครับ